เรามาต่อกันที่เรื่องของ UX นะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ลองสร้าง UX นะไม่ใช่สร้างหรอกครับเขาสร้างมาให้นะครับ เราได้ลองมา config UX นะครับให้มีรูปแบบตามที่เราต้องการเห็นไหมผมมีอะไรบ้างครับ ผมเลือก UX นะครับในส่วนของที่แสดง Factory เนี่ยเป็น Rex ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของในส่วนของ Option ของเขาเนี่ยนะครับผมก็มีการบอกว่าให้จัดกรุ๊ปให้หน่อยนะนะครับจัดกรุ๊ปโดย Province นะครับนะแล้วก็ให้มีการใส่เขาให้ด้วยลักษณะนี้นะครับ คราวนี้เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับผมพูดถึงเรื่องของว่า UX ที่อยู่ในส่วนของ primary เห็นไหมนะครับเขาอยู่ใน primary ยังไงล่ะ ดูตรงนี้ครับ UX จะมีในส่วนของ position เห็นไหมครับ จะมีในส่วนของ position position คืออะไร คือตรงนี้ครับ บังเอิญว่าตอนนี้มี UX เดียวนะครับ position เขาอยู่ตรงกลาง เห็นนะ position ก็คือพูดง่ายๆก็คือลิงก์นั่นเอง ปุ่มลิงก์จะให้อยู่บริเวณไหน ซึ่งตรงนี้มันก็ make sense ครับ left most นะครับ left left most ก็ประมาณว่าซ้ายสุดนะครับ left ก็คือด้านซ้าย center ก็คือตรงกลาง right ด้านขวา right most ก็คืออะไรครับ ขวาสุด เห็นไหมคราวนี้มันจะมีอีก สอง ตัวครับ เรียกว่าเมนูอ่ะพอผมคลิกว่าให้ลองอยู่เมนูดิแล้วกด save อ่ะนะแล้วลองดูผลนะครับ ผม refresh นะเมนูเมนูโอเค save แล้วนะอ่ะเห็นไหมครับ ปุ่มเมนูด้านล่างหายไปแล้วอ่ะไปอยู่ในไหนล่ะ อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมมาอยู่ในเมนูอ่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเลือก position นะครับ option ในส่วนของ position ให้กับตัวอ่าเจ้าตัวของ UX ของเรานะครับอ่าต่อมาครับ ผมบอกว่าอ่าไม่เอาให้อยู่ center นั่นแหละนะครับ เลื่อนลงมาอีกครับ option ต่อมาครับ ก็คือในส่วนของ display ครับ ที่ผมบอกว่า เฮ้ย เนี่ย ชื่อของอ่า UX นะ ชื่อว่า Factory เราเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ แต่ผมไม่สนับสนุนให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ คือชื่อเอาไว้อ้างอิงนะครับ ให้เป็นชื่อตาม Data ตามตารางดีแล้วครับนะ แต่ที่ผมจะให้เปลี่ยนคือมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ Display ครับอ่าตรงนี้ครับผมขออนุญาตเป็น Factory ขออภัยนะครับเนี่ยผมบอกอ่ะขอใส่เป็น Factory แล้วกันคลิกครับ และตรงนี้ครับ Display Name ไหมมีเหมือนกันเลยครับ Display Name ผมบอกว่าเป็นอะไรครับอ่ะผมก็ตั้งชื่อว่าโรงงาน โรงงานสุรา save แล้วลองดูผลนะครับ refresh ครั้งหนึ่ง เห็นไหมนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนไอคอนหรือเปลี่ยน display นะครับ เปลี่ยนอ่า display name นะลักษณะนี้นะครับทำให้ display name เนี่ยมันจะไม่มีผลใดๆกับการไปเขียนสูตร เห็นนะครับ ไม่มีผลใดๆกับการไปเขียนสูตรเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ดีกว่าครับ อย่าไปเปลี่ยนตรงนั้นเลย เหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับ Data ครับ ที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยนะครับ ชื่อคอลัมน์เนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษเถิดนะครับ ถ้าเราอยากได้ภาษาไทย เรามาเปลี่ยนตรง display name ของเขาเอา เห็นไหมนะครับ ก็จะไม่มีผลครับ ไม่มีผลใดๆกับการที่เราไปเขียนสูตรต่างๆนะครับ ต่อมาครับ หลังจากที่เราได้ดูในส่วนของ ยู เอ็กซ์ ที่เป็นในในส่วนของ primary แล้วนะครับ ยู เอ็กซ์ ยังมีอีกส่วนหนึ่งครับที่เรียกว่า System View ครับนะ System View คืออะไรมาดูครับ System View ก็คือส่วนนี้เห็นไหมพอผมกด Add ก็จะขึ้นเป็นหน้าฟอร์มมาให้ หรือผมกด View เนี่ยนะครับ กดเพื่อดูก็จะเป็นหน้า Detail ขึ้นมาให้ ถามว่า สอง หน้าเนี้ยหรือ ยู เอ็กซ์ สอง ส่วนเนี้ยผมได้ทำการสร้างไหมคำตอบคือผมยังไม่ได้ไปสร้างเลยนะครับ และผมยังไม่ได้ไป config เขาเลย มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในส่วนของ System View ที่ผมไปกดเปิด ตอนแรกเขาจะซ่อนอยู่เห็นไหมพอกดเปิดปุ๊บนะครับ เปิดมาจะมี สอง ส่วนครับ ก็คือส่วนของ Menu View กับส่วนของ Reference View นะก็จะมีในส่วนของ Factory กับของ Product เอ๊ะ ของ Product มาจากไหน เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเรามีการ add เจ้าตารางเข้ามาเนี่ย เพิ่มตารางเข้ามาเนี่ย ในส่วนของ ยู เอ็กซ์ ที่เป็นส่วนของ System View เนี่ยเขาจะทำให้อัตโนมัติ คือหลักๆจะมีอะไรครับ Detail กับ Form Detail คือหน้าไหน Detail คือหน้านี้นะครับ ส่วน Form ล่ะ Form คือหน้านี้ เห็นไหมที่ผมบอกว่า เอ๊ะ เราสามารถสลับตำแหน่งได้ไหมนะครับ สลับตำแหน่งได้นะครับนะผมอาจจะบอกว่า เฮ้ย ผมอยากเอาอะไรนะ หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยให้มันอยู่ก่อนประเภทได้ไหมทำได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าทำยังไง อ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับ ในส่วนของ Detail ครับ ตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู Detail ของเรา ดู Detail ก่อน Detail ของเราตอนแรกทำไมครับ เอ้ยทำไมเขาเอาชื่อขึ้นก่อน เห็นไหม แล้วทำไมเขาเอาอ่าเลขเลขที่สรรพสามิตมาที่หลัง มันเป็นอย่างนี้ครับ มันมาจากอานิสงส์ที่ผมไปเลือกอะไรครับ ผมไปเลือกให้ name เนี่ย เห็นไหม name เนี่ยเป็นชื่อ เห็นไหมครับ เพราะอะไร เพราะเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นชื่อ ก่อนสิ่งที่เป็น text สิ่งที่เป็น name ก่อนสิ่งที่เป็น text นะครับอ่าง่ายๆนะครับนะมันจะมีผลกับส่วนของอ่า detail ครับนะแต่ถ้าเราอยากสลับคืนล่ะได้ไหมได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับนะเราสามารถสลับได้ครับตรงนี้ครับอ่ะตรง column order เห็นไหมอ่าตรง column order เราสามารถสลับได้ครับเราสามารถกด add ได้เลย add ปุ๊บแล้วเราก็เลือกเลยครับเราอยากให้อะไรขึ้นก่อนนะสมมุติผมบอกว่าเออเอาชื่อขึ้นก่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็ add แล้วค่อยเป็นอะไรครับเลขทะเบียนสรรพสามิตนะครับแล้วก็ต่อมาผมอยากให้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นก่อนแล้วค่อยทำไมครับแล้วค่อยเป็น type นะแล้วก็ค่อยออกมาเป็นอะไรครับเป็นอ่าเป็นจังหวัดแล้วกันจริงๆจังหวัดควรอ่าผมขออ่าเนี่ยเนี่ยเราสามารถจับย้ายอย่างนี้ได้เลยนะอ่าจังหวัดก่อนแล้วกันจังหวัดก่อนเบอร์โทรแล้วกันนะครับ type แล้วค่อยอะไรครับแล้วค่อยแผนที่แล้วค่อยสถานะนะหรืออยากบอกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาอะไรครับเอาสถานะไว้ก่อนแผนที่ก็ได้เห็นไหมนะครับแล้วมีอีกตัวหนึ่งครับชื่อว่าอะไรนะ relate อ่า relate ผมยังผมยังไม่ใช้แล้วกันนะครับผมขอปิดไว้ก่อนนะครับผมขอใช้แค่นี้นะครับอ่าคราวนี้ display mode ครับ display mode คืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมเซฟก่อนนะครับอ่าแล้วลองไปดูนะครับอ่าผมลอง refresh ดูนะครับ refresh ดูเห็นไหมเขาก็จะเรียงใหม่ตามที่เราไปจัดแล้วเห็นไหมครับตาม column order แล้วเห็นไหมครับอ่าก็เป็นชื่อเห็นไหมครับจังหวัดเบอร์โทรเห็นไหมประเภทนะครับและอ่าแผนที่ก็อยู่ตรงนี้อ่าคราวนี้มาดูต่อครับ option ตัวที่สองครับคือ display mode display mode คืออะไรครับเราเลือกเป็น automatic automatic คือเขาจะ auto ตาม auto นะครับตามตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับก็คืออะไรครับอ่าเจ้าตัว label อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ข้อมูลอยู่ข้างล่างนะครับนะถ้า normal ก็เหมือนกันครับเหมือนเดิมนะครับนะอ่าถ้าอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับอ่า normal นะครับอ่า normal ก็เหมือนเดิมครับคราวนี้มาดูต่อครับแล้วถ้าเป็นอะไรครับอ่า center ล่ะนะครับอ่า center เป็นอย่างนี้ครับก็คืออยู่ตรงกลางเห็นไหมอยู่กึ่งกลางนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันดูไม่สวยเลยมันมีครับที่มันใช้แล้วมันสวยนะครับเดี๋ยวอนาคตจะทำให้ดูนะครับนะอ่าแล้วก็อะไรครับ no heading no heading เป็นยังไงครับ no heading ก็คือ อ่ะเป็นแบบนี้ ก็คือไม่มี label อ่ะนะครับ ชอบแบบไหนล่ะ ชอบแบบ no heading ไหมนะครับ ถามว่า no heading อ่ะแล้วมันมีประโยชน์ยังไง มีครับ เดี๋ยวอนาคตทำให้ดูนะครับ หรือ side by side ครับ save นะ side by side ก็จะเป็นลักษณะของแบบนี้ครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ side by side ก็คือ label จะอยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็ข้อมูลอยู่ทางด้านขวา ถามว่าแบบไหนเหมาะขึ้นอยู่กับว่าเราเน้นใช้งานกับ อ่าอุปกรณ์อะไร ถ้าใช้บนมือถือเนี่ย side by side ไม่เหมาะแน่ ใช่ไหมเพราะหน้าจอเขาแคบนะครับ อ่าถ้าใช้บนคอมพิวเตอร์เนี่ยอ่าโอเค side by side เหมาะนะครับ แต่ถ้าใช้บนมือถือเนี่ย side by side ไม่เหมาะแหละ โอเคนะครับ ผมก็เลือกเป็น automatic แล้วกันนะครับ ให้เขาเลือกเองอัตโนมัติไปเลย นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของอะไรครับ image style นะครับ image style ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่า
Magnetic Row เป็นเรื่องของการนำข้อมูลที่อยู่ในตารางอื่น ซึ่งมีความสัมพันธ์กับข้อมูลใน Record นี้มาแสดง เดี๋ยวจะต้องไปอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของการทำ Relationship ตรงส่วนตรงนี้ผมจะขออนุญาตตั้งเป็นศูนย์ไว้ก่อนนะครับ
แล้วต่อมาครับ display ครับ display ตรงนี้ก็คือชื่อนะครับชื่ออะไร นะชื่อชื่อของอ่าไม่ใช่ชื่อสิ สิ่งที่จะ แสดงนะครับเป็นหัว นะหัวของอะไรล่ะ ส่วนหัวนะครับ ถ้าสมมุติเราให้แสดง display นะเขาจะแสดงตรงเนี้ย นะครับ แต่เรายังไม่เห็นนะครับ ผมก็ ผมบอกเลยครับว่าอ่า อันนี้ผมตั้งชื่อว่าอะไร โรงอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ โรงสุรา โรงงานสุรา ผมก็ตั้งเหมือนกันครับ โรงงานสุรา เซฟนะครับ หรือจะโรงงานสุราขีด detail ก็ได้นะนะครับ ส่วน behavior เอาไว้ในส่วนของ อในส่วนของอนาคตนะครับ จะอธิบายให้ฟังนะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้เราโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็พับไว้ นะในส่วนของ detail เรียบร้อยแล้วไปดูในส่วนของฟอร์มครับนะในส่วนของฟอร์ม โอเคนะครับพอผมกดตรงนี้อ่ะก็จะเข้ามาในส่วนของฟอร์มเห็นไหม นะครับ จะสังเกตว่าส่วนที่เป็น อ่า primary key จะแก้ไขไม่ได้เห็นไหมครับ หรือ key จะแก้ไขไม่ได้ นะ ในส่วนของ ฟอร์มก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกันครับมาดูกันนะครับ ในส่วนของฟอร์มมีอะไรมาบ้างนะครับอันนี้ผมขอใส่เป็นศูนย์นะ ในส่วนของฟอร์มนะครับ ขออนุญาตนะครับ แล้วก็ auto save ไหมนะครับ auto save ก็คือเมื่อ เสร็จแล้วนะครับทำมาจนเสร็จแล้วเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บมันจะ auto save ทันทีนะครับอ่าอันนี้ผมก็ไม่นะครับ กดจนกว่าจะกดปุ่ม save แล้วกัน reopen นะครับ ก็คือว่าเมื่อทำการ เซฟแล้วนะครับ ให้เปิดเขาเรียกอะไร เปิด เปิดกลับมาหน้าฟอร์มไหมนะครับ ก็เรียกว่า reopen นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่เปิดแล้วกันนะครับ แล้วตรงมาต่อมาครับ finish view finish view คืออะไร finish view ก็เป็นการบอกว่าถ้าบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วให้ไปที่หน้าไหนอะสมมุตินะครับ ผมแก้ไขเป็นยกเลิกแล้วกด save เห็นไหมโดย default เนี่ย มันจะกลับมาหน้าก่อนหน้านี้นะครับ มามาก่อนหน้านี้อะสมมุติผมกดแก้ไขจากตรงนี้แล้วกัน อ่าแล้วผมกดอะไรครับอ่ามาแก้ไขตรงนี้หนึ่งกันแล้ว save เห็นไหมคือมาจากหน้าไหนเขาจะกลับไปหน้านั้นโดย default นะครับอ่าถ้าเราไม่ตั้ง finish view แต่ถ้าผมตั้ง finish view เป็นอย่างนี้ เฮ้ย ถ้าเราถ้าเราบันทึกเสร็จแล้วให้ไปที่อะไรครับ ให้ไปที่ factory detail สิ อ่า factory detail ก็คือหน้าไหน ก็คือหน้าเนี้ย factory detail เห็นไหมกด save อ่าแล้วก็อะไรครับ ลองดูนะครับ ต่อให้ผมแก้ไขจากหน้านี้นะครับ แล้วผมกด save เอาแป๊บนึงนะครับ ผมลืม refresh ทำไมนะครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วอ่าผมกด save เห็นไหม เขาก็จะไปต่อไปที่หน้าอะไรครับ หน้าที่เราตั้งไว้เลยว่าเมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จนะ หรือทำกระทำการในหน้านี้เสร็จแล้วให้ไปที่หน้าไหน อ่าโอเคนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนในส่วนของ Display อ่าผมก็ตั้งชื่อเหมือนกันครับหลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ไม่เห็นต้องตั้งเลย มันไม่ได้มีผลอะไร อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ที่ ยู เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะมีแท็บที่ชื่อว่าแท็บแบนนะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมี option อยู่เห็นไหม ผมบอกว่า show view name เนี่ย in header เห็นไหมอ่าแล้วก็โชว์โลโก้ด้วย อ่าแล้วลองเซฟดู ลองดูนะครับ refresh อ่าเห็นไหมเนี่ยโลโก้นะครับ เห็นไหมเนี่ย view name มันชื่อนะครับเห็นไหมเป็นลักษณะนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยว view name มันมีลูกเล่นอีกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ผมไม่อยากให้เขาชื่อโรงงานสุรา ผมอยากให้เอาตรงเนี้ยขึ้นไปแสดงด้านบนได้ไหมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มเข้าสูตรแล้วนะที่หน้า detail นะครับเนี่ยหน้า detail ของ Factory เนี่ยนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะขึ้นรูปสูตรครับ เห็นไหมอ่าผมก็ปิดเลยครับ ลบ ผมต้องการให้ เลือกเป็นสูตรนะครับ อันนี้เป็น text นะครับ ผมเลือกเป็นสูตรนะ แล้วพิมพ์ลงไปเลยครับ ไปที่คอลัมน์ครับ ผมอยากให้เอา name มาแสดงครับ แล้วกด save แล้ว save เดี๋ยวลองดูผลนะครับ refresh เห็นไหม ตรงนี้ยังเป็นอะไรครับ ยังเป็นโรงงานสุราอยู่เลย พอผมคลิกเข้าไปดู เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงหน้าฟอร์มก็เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมทำได้เหมือนกันนะครับ หน้าฟอร์ม ตรง Display ครับ เนี่ย ตรงเนี้ยครับ ผมลบออกเลย แล้วผมกดสูตรครับ กดใช้สูตรเลือกเป็นอะไรครับ ได้ไหมอ๋อ Factory Form ขออภัยนะครับ ตรงนี้ควรจะ อ่ะ ควรจะเป็น text <laughs> ทำไม เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นสูตรได้ไหม ได้ครับ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าเราใส่ name ปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่า ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติเป็น อ่า เป็นฟอร์มที่แบบ ผมขอใส่ตรงนี้ก่อนนะ ทำไมเขาถึงไม่ให้นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติ ถ้ามันเป็นฟอร์มในลักษณะของฟอร์มแก้ไขเนี่ย นะ ก็จะไม่มีปัญหาหรอก เพราะมันมีชื่อใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดดันเป็นฟอร์มประเภทที่ว่าเรา add ข้อมูลเข้าไปใหม่ เนี่ยเขายังไม่มีครับ เห็นไหม เขายังไม่มีข้อมูล เขาก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาขึ้นตรงนี้ มันก็เลย error นะครับ อ่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นส่วน display สามารถใส่ได้นะครับ อ่า มาดูต่อครับ ในส่วนของ Product ก็เหมือนกันครับนะ สามารถใส่ได้แต่ผมยังไม่อ้างอิงถึงนะครับ ก็เดี๋ยวพูดถึงในส่วนของ reference นะครับ ผมจะอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ ในส่วนของ Product เนี่ย reference ยังไงอะไรยังไงนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ